เหตุที่2คือ ฝ้าที่เกิดจากฮอร์โมน ซึ่งแน่นอนค่ะ เหตุชนวนเบื้องหลังความสำเร็จของคนที่เป็นฝ้าก็คือฮอร์โมน บ้างที่จะเป็นฝ้าฮอร์โมน ก็คือ คนท้อง ผู้หญิงที่ตั้งครรภ์ เพราะตอนนั้นฮอร์โมนเขาค่อนข้างแปรปรวนพอสมควรนะคะ คนอ้วน ท้องเสร็จไม่พอ ระหว่างท้องอ้วนด้วย มีโอกาสเป็นสูงกว่าคนอื่นๆนะคะ มีแล้วก็จะเป็นกลุ่มผู้หญิงที่มีเอสโตรเจนสูงๆ ฮอร์โมนเอสโตรเจนสูงๆ ก็เป็นเหตุของการเกิดฝ้าฮอร์โมน และ อีกสิ่งหนึ่งก็คือ ยาคุมกำเนิด กลุ่มนี้นะคะ เป็นกลุ่มที่ยอดฮิตมากๆ ฝ้าฮอร์โมนเริ่มลงลึกแล้วค่ะ เริ่มลึกลงมาแล้วค่ะ เริ่มยากแล้ว แต่ถ้ารู้ตัวก่อน รู้ตัวทันว่าเราเป็นฝ้าอะไร มันก็จะมีวิธีจัดการ ก่อน ที่มันจะเป็นมากไปกว่านั้นนะคะ หลักๆเลยคนที่เป็นฝ้าฮอร์โมนต้องดูแลจากภายในสู่ภายนอก